สวัสดีครับ ผมโค้ชแจ็คนะครับ ในวิดีโอนี้นะครับ ผมก็จะอธิบายการสร้างรายได้ 100,000 บาทต่อเดือนนะครับ หรืออาจจะมากกว่านี้นะครับ ซึ่งใน 10 นาทีนี้นะครับ ที่ผมอธิบายนะครับ ถ้าคุณเข้าใจและทำได้นะครับ คุณก็จะประสบความสำเร็จได้อย่างแน่นอนครับ มาจากหนังสือเทนนับกินนะครับ ซึ่งประสบความสำเร็จในธุรกิจ MLM นะครับ หรือการสร้าง รายได้อย่างมหาศาลมาแล้วนะครับ ถ้าคุณเข้าใจนะครับ เพราะมีหลายคนทำไม่ถูกต้องนะครับ โดยตอนนี้นะครับ ผมได้ทำ partner กับบริษัท เจอเนส Global นะครับ ที่ผมจะมาอธิบายนะครับ คือหัวใจหลักนะครับของการทำธุรกิจ MLM นะครับ จะประสบความสำเร็จได้อย่างไรนะครับ ถ้าเข้าใจที่ผม present นะครับ จะทำได้อย่างแน่นอนครับ ก่อนอื่นนะครับ เรามาดูก่อนนะครับว่าในโลกนี้นะครับ มีรายได้อยู่ 2 แบบนะครับ รายได้แบบที่ 1 คือรายได้แบบ Active Income นะครับ คือเราต้องใช้แรงนะครับ ใช้เวลานะครับ เราถึงจะได้เงินนะครับ ก็เปรียบเสมือนเราเป็นพนักงานประจำนะครับ นั่นเองนะครับ เมื่อไรที่เราหยุดทำงานหรือว่าลา พักผ่อนนะครับ หรือว่าลาป่วยนะครับ เราก็จะไม่ได้เงินนะครับ แต่รายได้ข้อที่2นะครับ รายได้แบบ Passive Income นะครับ เมื่อไหร่ที่เราหมดแรงนะครับ ไม่มีเวลานะครับ แต่เราสร้าง Asset หรือว่าทรัพย์สินอะไรบางอย่างไว้นะครับ เราก็ยังจะได้เงินมาอยู่ในกระเป๋าของเรา 24 ชั่วโมงนะครับ อันนี้การสร้างรายได้แบบ Passive Income นะครับ ซึ่งหลายคนตามหาอยู่กันทั่วโลกนะครับ ทีนี้เรามาดูกันนะครับ โมเดลไหนที่จะสามารถทำให้เรามีรายได้แบบ Passive Income บ้างนะครับ โมเดลในโลกนี้นะครับ มีอยู่ 5 แบบนะครับ ในแบบที่1นะครับ คือการขายปลีกนะครับ ในโมเดลนี้เราต้องมีทุนสูงๆนะครับ มีหน้าร้านต้องเฝ้าร้านต้อง จ้างลูกน้องนะครับ แถมยังมีความเสี่ยงนะครับ มีรายได้แค่ 1 ช่องทางนะครับ ซื้อมาขายไปนั่นเองนะครับ ซึ่งโมเดลนี้นะครับก็ มีหลายคนลงทุนกันนะครับ แล้วก็อาจจะขาดทุนบ้างนะครับ ได้กำไรบ้างนะครับ อันนี้ถ้ามีทุนพอนะครับก็สามารถทำได้เลยนะครับ โมเดลอันที่2นะครับ คือการขายตรงนะครับ คือการเคลื่อนสินค้าผู้ผลิตสู่ผู้บริโภคโดยตรงนะครับ อาจจะเคาะประตูหน้าบ้านหรือว่าเดินขายนั่นเองนะครับ เช่นยาคูเมทีนนะครับ ซึ่งรายได้ข้อนี้นะครับ เป็นแค่1ช่องทางนะครับ เมื่อไรที่เราหยุดขายนะครับ รายได้ของเราก็จะไม่มีนั่นเองนะครับ โมเดลอันที่3นะครับ โมเดล MLM นะครับ หรือว่า Multi Level Marketing นะครับ รายได้ข้อนี้นะครับ เป็นการลงทุนน้อยมากๆนะครับ เป็นการทำ Dropship นะครับ การขับเคลื่อนสินค้าเดือนละ 1 ชิ้นนั่นเองนะครับ เมื่อไหร่ที่เราสร้าง Asset นะครับ หรือว่าทรัพย์สินอะไรบางอย่างไว้นะครับ เราก็จะมีรายได้นะครับ เมื่อเราหยุดทำงานนะครับ อันนี้เรียกว่ารายได้แบบ passive income นั่นเองนะครับ รายได้โมเดลข้อที่ 4 นะครับ การขายออนไลน์นะครับ ซึ่งไม่ต่างอะไรกับขายตรงนะครับ แต่เพียงย้ายมาขายที่บนโลกออนไลน์นะครับ เช่น Facebook IG Line TikTok นั่นเองนะครับ รายได้ข้อนี้นะครับ ก็อาจจะต้องสต็อกของเยอะๆนะครับ เป็นบางบริษัทนะครับ แล้วก็รายได้เนี่ยจะรับเพียงแค่ 1-2 ช่องทางเท่านั้นเองนะครับ เมื่อไหร่ที่เราหยุดขายนะครับ รายได้ของเราก็จะไม่มีนั่นเองนะครับ โมเดลอันที่ 5 นะครับ แชร์ลูกโซ่ หลายคนเข้าใจผิดนะครับ เพราะมันจะคล้ายๆ MLM นั่นเองนะครับ แชร์ลูกโซ่จะไม่มีการขับเคลื่อนในการสินค้านะครับ มีแต่การระดมทุนนะครับ อันนี้ผิดกฎหมายนะครับ แต่ในบางบริษัทเนี่ยเอาสินค้ามาบังหน้านะครับ ไม่มีคุณภาพนะครับ ก็ถือว่าเป็นแชร์ลูกโซ่นะครับ โมเดลทั้ง 5 อย่างนะครับ ที่จะทำให้เรามีรายได้แบบ Passive Income นะครับ คือโมเดล MLM นั่นเองนะครับ อันนี้เป็นการแสดงการสร้างองค์กรนะครับ ขนาดใหญ่นะครับ ซึ่งมีหลายคนไม่เข้าใจนะครับ ว่าเราต้องขายของเยอะแยะมากมาย หรือว่าต้องทำงานกับคนเยอะนะครับ ซึ่งโมเดลธุรกิจ MLM นะครับ ถ้าอ่านหนังสือเทมกินแล้วนะครับ เราใช้แค่ไม่กี่คนครับ แต่เราอาศัย พลังทวีคูณนะครับ ในการ กระจายองค์กรหรือว่ากระจายสินค้านั่นเองนะครับ โอเคนะครับ ในการสร้างองค์กรนะครับ เราจะ ทำเพียงแค่ 3-4 ชั้นนั่นเองนะครับ ผมจะให้ดูแค่เริ่มจาก 2 คนกับ 5 คนเท่านั้นนะครับ ถ้าเราเริ่มจาก 2 คนนะครับ คนที่มีเป้าหมายเดียวเหมือนกับเรานะครับ อยากเปลี่ยนแปลงชีวิตนะครับ เราก็ พาคน 2 คนนะครับ เข้าร่วมโปรเจกต์นะครับ ซึ่ง 2 คนนี้เราก็สอนให้เขารู้จักการสร้างรายได้นะครับ แล้วก็ไปแนะนำคนอีกคนละ 2 คนนะครับ ก็เป็น 4 คนนะครับ 4 คนแนะนำอีกคนละ 2 คนเป็น 8 คนนะครับ 8 คนไปแนะนำอีก 16 คน อีกคนละ 2 คนก็เป็น 16 คนครับ สังเกตว่าเราเริ่มจากแค่ 2 คนนะครับ แต่องค์กรของเรามีทั้งหมด 30 คนนั่นเองนะครับ อันนี้เรามาดู 5 คนกันบ้างนะครับ ความแตกต่างนะครับ คนที่เป้าหมายเดียวกับของเรานะครับ ให้ 5 คนไปแนะนำอีกคนละ 5 คนนะครับ เป็น 25 คนนะครับ แล้วก็ 25 ไปแนะนำอีกคนละ 5 เป็น 125 นะครับ 125 ไปแนะนำอีก 5 คนนะครับ เป็น 625 นะครับ องค์กรของเรานะครับก็จะมี 780 คนนั่นเองนะครับ ความแตกต่างถึง 750 คนนะครับ อันนี้เป็นการสร้างรายได้พลังทวีการสร้างองค์กรขนาดใหญ่นั่นเองนะครับ โดยทำงานกับแค่ไม่กี่คนนะครับ 2-5 คนเท่านั้นนะครับ โอเคนะครับ ให้คุณจำองค์กร 30 คนกับ 780 คนไว้นะครับ ต่อไปเป็นการสร้างรายได้แบบพลังทวีคูณนะครับ ในข้อนี้นะครับเป็นหัวใจหลักนะครับของการทำธุรกิจ MLM นะครับ ถ้าคุณเข้าใจนะครับ ไม่ว่าคุณจะทำธุรกิจ MLM บริษัทไหนนะครับ คุณจะประสบความสำเร็จได้อย่างแน่นอนครับ ในการสร้างรายได้นะครับในธุรกิจ MLM นะครับ แค่คุณซื้อกินซื้อใช้ เพียงแค่ 1 ชิ้นต่อเดือนนะครับ กับโปรเจกต์ที่ผมทำอยู่นะครับ กับบริษัท เจอเน็ตโกลบอลนะครับ เรามาดูองค์กร 30 คนกันบ้างนะครับ30 คนที่ผมบอกนะครับ ทุกคนซื้อสินค้าใช้คนละ 1 ชิ้นนะครับ เพียง 3,405 บาทนะครับ กับการลงทุนกับตัวเองนะครับ ซึ่ง 30 คนนะครับ เราคูณ 3,405 บาทนะครับ จะได้ยอดขาย 12,150 บาทนะครับ ซึ่งบริษัทส่วนใหญ่ธุรกิจ MLM นะครับ จะแบ่งเปอร์เซ็นต์ให้เรา 10% นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยแบ่งออกมาแล้วนะครับ เราจะได้ 1215 บาทต่อเดือนนะครับ เราสามารถมีรายได้ 1215 บาทต่อเดือนนะครับ ทั้งๆที่เราแนะนำแค่ 2 คนเท่านั้นนะครับ ทีนี้เรามาดูองค์กร 780 คนบ้างนะครับ ทุกคนใช้สินค้าคนแค่ 1 ชิ้นนะครับ 3,405 บาทนะครับ เราจะมียอดขาย 2,655,900 บาทนะครับ มาหาร 10% นะครับ เราก็จะมี เงินนะครับ 265,590 บาทต่อเดือนนะครับ อันนี้เป็นรายได้ของเรานะครับ ต่อเดือนนะครับ เพียงแค่ทุกคนซื้อกินซื้อใช้เดือนแค่ 1 ชิ้นนะครับ ตรงนี้นะครับ จะสังเกตว่านะครับ ยิ่งเราลึกลงไปนะครับ เรื่อยๆนะครับ องค์กรของเราเกิดการส่งต่อนะครับ รายได้ของเราก็จะเยอะเพิ่มขึ้นด้วยนะครับ หลายคนเข้าใจผิดนะครับว่าการทำธุรกิจ MLM นะครับต้องเน้นขายเยอะนะครับ จะบอกว่าการทำธุรกิจ MLM นะครับ เน้นการสอนนะครับ ไม่เน้นการขายนะครับ สอนอะไรนะครับ สอนในสิ่งที่ผมสอนคุณกำลัง สิ่งที่ผมกำลังสอนอยู่ในตอนนี้นั่นเองนะครับ ซึ่ง เมื่อคุณสอนนายกแล้วนะครับ คุณก็ ให้นายกไปสอนนายขอนะครับนายขอไปสอนนายคอนะครับ แบบนี้ลงไปนะครับ สังเกตว่าเราไม่ได้ขายของเลยนะครับ แต่เราเกิดจากการสอนอย่างเดียวครับ ซึ่งการสร้างรายได้นะครับทำ4ข้อง่ายๆนะครับ ที่ผมอธิบายมานะครับ ในข้อที่1นะครับ ถ้าเราอยาก มีรายได้ตามที่เราต้องการนะครับ อยากมีรายได้แบบ passive income นะครับ เราก็เข้าเป็นหุ้นส่วนของบริษัทก่อนนะครับ ในข้อที่2นะครับ เราแค่ซื้อสินค้าใช้เดือนละ1ชิ้นเท่านั้นนะครับ ไม่ว่าจะขายของหรือว่าจะซื้อใช้นะครับ เดือนละ1ชิ้นเท่านั้นนะครับ ข้อ3นะครับ เราแนะนำคนแค่ 2-5 คนนะครับ คนที่มีเป้าหมายเดียวกับของเรานะครับ ในข้อที่4นะครับ สอนวิธีการสร้างได้ passive income นะครับ เหมือนที่ผมกำลังสอนอยู่ในตอนนี้นะครับ4ข้อนี้นะครับ ถ้าคุณทำได้นะครับ คือหัวใจหลักนะครับ รายได้ข้ออื่นนะครับ ของบริษัท เจเนส Global นะครับ ก็จะตามมานั่นเองนะครับ อันนี้เป็นเพียงแค่1ข้อนะครับ ที่คุณต้องเข้าใจนะครับ ถ้าคุณทำได้คุณจะประสบความสำเร็จได้อย่างแน่นอนครับ มีอยู่2ทางนะครับ ที่คุณจะเลือกนะครับ ถ้าคุณลงมือทำนะครับ ชีวิตคุณก็จะเปลี่ยนแปลงนะครับ มีรายได้ มีรถ มีบ้าน ได้ท่องเที่ยวนะครับ ตามที่คุณต้องการนะครับ แต่ว่าถ้าคุณไม่ทำนะครับ ชีวิตก็เหมือนเดิมนะครับ เสียโอกาสไปนะครับ ถ้าคุณเป็นคนที่ขยันนะครับ เป็นสิ่งที่ดีนะครับ แต่ว่าถ้าคุณขยันผิดที่นะครับทำ10 ปีก็ไม่รวยนั่นเองนะครับ ก็อันนี้เป็นการ present แบบง่ายๆนะครับ ถ้าคุณทำได้นะครับ คุณจะประสบความสำเร็จได้อย่างแน่นอนครับ โอเคนะครับ ถ้าคุณอยาก ทำในธุรกิจที่ผมได้ร่วมโปรเจกต์นะครับ คุณก็ทัก Line ID นะครับ คนที่ส่งวิดีโอนี้ให้คุณนะครับ หรือว่าทักมาหาผมก็ได้นะครับ ผมยินดีให้คำปรึกษานะครับ วิดีโอนี้ไว้แค่นี้ก่อนครับ สวัสดีครับ